City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถบ้านนะคะ สภาพสวยๆค่ะน้องๆป้ายแดงนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Honda New CRV นะคะ 2.0 eHEV ค่ะ RS นะคะ ตัวขับ 4 นะคะ ท็อปสุดตารางค่ะ ปี 2024 นะคะ มาในราคาโปรโมชั่นค่ะ เพียง 1,459,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ท่านใดหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวรถสีขาวแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้RS นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ แล้วก็ตัวกล้องมีให้ 360 องศาค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว ไฟ daytime นะคะ แล้วก็ไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ รวมไปถึงนะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED ออกโรงงานเช่นกันค่ะ ตัวยางเป็นยางมิชลินปี 2023 นะคะ ตัวนี้ดอกยางแน่น ๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ขอบ 19 ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเขานะคะก็ จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องนะคะ ด้านข้างมาให้แบบนี้เนาะ ที่จะเปิดนะคะ ตัวนี้ก็มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ ตัวกระจกก็เป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดด้วยนะคะ รวมไปถึงตัว push ตุ่ม push start นะคะ หรือว่าตัว Engine Start นั่นเองนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ แบบ 4 ก้านแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ และตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ ตัวนี้มีให้นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว เป็น Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัว Navigator ด้วยนะคะ ตัวนี้ เป็น Android นะคะ พร้อมระบบ Apple CarPlay นะคะ ตัวแอร์เป็นออโต้นะคะ ตัวเกียร์ก็ออโต้เช่นกันนะคะ ก็ มีช่องสำหรับ วางแก้วกาแฟต่างๆ ให้ 2 ช่องด้วยกันนะคะ สภาพรถใหม่มากๆนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามหยกคือได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะคะ ช่วงนี้รถเข้ารัวๆเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขานะคะ ลูกค้าตัวเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัดกับตัว ได้สีแดงนะคะ ภายในก็จะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ USB เนาะแล้วก็มีแอร์แยกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสลูปนะคะ แบบนี้ให้เลยนะคะ ตัวลูกค้าเรียกได้ว่าหรูหรามากๆนะคะสำหรับตัว Honda CRV คันนี้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ดอกยางพร้อมใช้งานนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ เข้ามาดูหน้างานได้เลยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเนาะตัวนี้เป็น ขับ 4 นะคะท็อปสุดตารางนะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายเป็นเปิดปิดแบบออโต้ได้เลยนะคะ ก็นี่นะคะภายในนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถนะคะ สุดหรูสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนค่ะนี่นะคะ ก็ ด้านหลังก็จะมี พื้นที่นะคะ เยอะมากๆนะคะ ก็ ลูกค้าท่านใดที่หาสเปคนี้อยู่นะคะ ลูกค้าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ แต่ว่าประหยัดไปเยอะมากๆนะคะ ตัวภายในไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ นี่คือรถเพิ่งเข้ามานะคะ ได้เห็นสภาพเรียวๆกันแบบนี้ไปเลยนะคะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับตัว CRV นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ชุดลำโพงของเขานะคะ ก็เป็นของโบหมดเลยนะคะ ทั้งคันนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าเป็นคันอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือว่า นัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยเลยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ